สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเป็นประจำกับผมอาจารย์ธาดาโสมศิริวัลในรายการโชคดีนัมเบอร์วันนะครับที่สถานีทีวีหนึ่งทีวีแห่งนี้นะครับรายการที่จะนำคุณไปสู่เรื่องราวของความลี้ลับความเชื่อภูมิปัญญาแบบโบราณดังนั้น บางเรื่องหลายเรื่องอาจจะไม่มีเหตุผลที่รองรับทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้อง เป็นคำพูดง่ายๆว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบางเรื่องเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นค่าวัฒนิยมค่าวัฒนธรรมที่สืบสืบกันมานะครับและวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับอาจารย์อิทธิศักดิ์เพิ่มหิรัญนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรกับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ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 ท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับจิตรกรเหรียญทองเอเชียนะครับ
ครับผม
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับผมครับใช่ครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และปัจจุบันเป็นเจ้าของนิตยสารคุณเชื่อหรือไม่นะครับนี่คือฉบับของเดือน
ครับผมครับ มิถุนายน
ครับผมแป๊บเดียวก็จะหมดเดือนละ
ครับผมครับ
นะก็เดือนหน้าก็จะเป็นอออกออกมาแต่สาระเข้มข้นนะครับ
ครับผม
นะครับวันนี้นะครับตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แรมหกค่ำเดือนเจ็ดนะครับซึ่ง ตั้งแต่ก่อน เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าเป็นเทศาตรีฤกษ์หลังจาก เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าฤกษ์บนเป็นเทวีฤกษ์นะครับ สิบสามจุดศูนย์หก มาฤกษ์ล่างนะครับก่อนบ่ายโมงเป็นลาภะนะครับก่อนหลังบ่ายโมงเป็นทาสานะครับและน่เขาเรียกว่าไอ อุบากองนะครับ กาลโยกนะครับกาลโยกกาลโยกประจำปีนะครับแน่นอนวันนี้เป็นวันดีครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์เป็นธงชัยสำหรับปีนี้นะครับแต่ว่าอุบาทโลกาวินาศเนี่ยเราก็รู้อยู่วันวันศุกร์นะครับเริ่มใช้ปีนี้ถึงเดือนเมษายนถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับและวันนี้ก็มีงานเลิกดียามดีที่เรา
ครับ
คงอยู่ด้วยกัน
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมที่ อยู่ตรงนี้รับชมอยู่นะฮะเป็นเทปนะครับแต่เราสองคนอยู่ที่ไหนกันนะตอนนี้
ครับผม ตำบลหนองหญ้าขาวนะครับสีคิ้ว
ครับผม
นครราชสีมานะครับ
นะครับนะ
ในงานเปิด
อืมเขาเรียก
ในงานเปิด
สมโภช
สมโภช
องค์พ่อพระศิวะเจ้า
ครับผม
นะครับ
ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
แปดคูณแปดเมตรครับ
ครับผมก็
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆครับงานนี้ครับผม
ใครจะตามมาใครจะตามมาพรุ่งนี้ยังไม่สายวันอาทิตย์มีงานทั้งวันแล้วพรุ่งนี้งานดีด้วยมีการทอดพระป่าแล้วก็
ครับ ครับ ผ้าป่า ครับ
นะครับมีแจกวัตถุมงคล
ครับ
อืมตามมาวัดหนองหญ้าขาวนะครับแต่ว่าจะใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนรู้ไหม
ก็
ในเบรกหน้าเดี๋ยวผมเอาทัศนาให้ทุกทุกท่านผู้ชมได้ทัศนาภาพไป
น่า
ไปเก็บรูปมา
อ่า
จากในเฟซอาจารย์ชินแล้ว
ครับผมครับ
นะครับ
ครับผม
อืม
ลองเดี๋ยวลองดูนะฮะลองดูนะฮะว่าบรรยากาศ ก่อนงานเริ่มเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ผมถ่ายมาเห็นครั้งแรกปึ๊บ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 เป็นดินเปล่าๆเป็นอะไรแป๊บเดียวก็เป็นองค์พระศิวะมีตึกมีอะไรเรียบร้อย
ครับผม ครับผมครับครับ
จะเป็นอย่างไรเบรกหน้าคอยชมแต่เบรกนี้อาจารย์ในฐานะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความเชื่อภูมิปัญญาของไทยๆ
อ่า ครับผม ครับ
อาจารย์รู้ไหมผมยังจะพูดถึงเรื่องอะไร
อ่า หมามุ้ย
อ่ะรู้ได้ไงอ่ะโอ้โหอุตส่าห์เก็บเอาไว้
นะครับอ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้เป็นข่าวดังเป็นข่าวดัง
ดังเลยออกทุก
ดังฮะครับ
ทุกข่าวเลย
ทุกช่องอ่าเจาะเจาะเรื่องหมามุ้ยกันอย่างเดียวเลยตอนนี้ครับผมว่าเอ่อ
อืม
กินแล้วสกัดแล้ว เกิดเป็นพิษต่อร่างกายจริงหรือไม่นะครับนะครับอ่า
อืม มีคนตายมีเด็กตายที่จังหวัดภาคใต้จังหวัดหนึ่ง
อ่าอ่าครับผม ครับผมครับผม
นะครับในฐานะที่ผมเป็นแพทย์แผนไทยด้วย
ครับ
นะครับผมไม่แบบอะไรกันไม่เป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้
อืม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 
นะครับแต่ถ้าเรามามองทุกอย่างมี มีมีมีแพ้และมีชนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกว่าแพ้ชนะเนี่ย
ครับครับ ครับผม
อาจบางคนผมเวลาไปกินกับเพื่อน อ่าคนนี้แพ้กุ้ง
อืม อ่า
สบายเราอ่า
อ่าอ่าครับ
อาจารย์เคยเจอไหม
ครับเคยเจอเคยเจอครับผม
เออเพราะฉะนั้นแต่ละคนเวลาไปหาหมอแผนปัจจุบันก็เหมือนกันแพ้ยาอะไรหรือเปล่า
อืมอ่าต้องถามหมอต้องถาม
ใช่ไหมบางอย่างบางสมุนไพรก็เหมือนกันก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
ครับ อืม
บางคนก็แพ้กุ้งแพ้อาแพ้ปูแพ้อาหารทะเล
อ่าใช่ ครับผม
อืมนะครับ
ครับ
อาจารย์แพ้อะไร
ผมไม่แพ้อะไรเลย
กินหมด
กินหมดทุกอย่าง
โอ้ ได้ละ
ครับผม
อือหือ สุดยอดอ่ะทีนี้ขอรูปหมามุ้ยเลยนะครับบรรยายผมไปสืบค้นมาละทุกวันนี้ที่เราใช้กันนะที่เขาบอกสกัดเป็นหมามุ้ยอินเดีย
ครับ อืม
เขาบอกว่าหมามุ้ยอินเดียนะครับเอารูปเลยนะหมามุ้ยอาจารย์รู้จักไหม
ครับรู้จักฮะ
เป็นเป็นพืชที่โดนแล้วใครเอ่อคัน
คัน อ่าคันขนขนมีผลต่อผิวหนังของของของมนุษย์เรานะฮะ
นะครับ ครับผม
ทำให้เกิดคัน
ครับผมอ่ะ
ผื่นคัน ครับ
เขาอ่านว่า velvet bean แปลว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว
อืม ครับผมใช่ครับ
นะเป็นสมุนไพรที่มีลักษณะเป็นพืชเถา
อืม
มีขนคันอยู่บริเวณฝักหมามุ้ยถูกนำมาใช้ในการรักษามานานนะครับโดยเฉพาะทางแถบอินเดียนะครับเนื่องด้วยเมล็ดของหมามุ้ยมีสรรพคุณมากมายนับไม่ถ้วนแต่ที่เห็นได้ชัดเจนคือ
อืม อืม ครับ
เสริมสมรรถภาพทางเพศของเพศชาย
อืม อืม
และยังนำมาช่วยในการบำบัดโรคได้มากมาย
อืม
สำหรับในประเทศไทยมีสองสายพันธุ์ที่รู้จักกันหลักๆคือหมามุ้ยไทยกับอินเดียนะครับแตกต่างกันยังไงอาจารย์รู้ไหมครับ
ครับ
หมามุ้ยไทยและหมามุ้ยอินเดียนั้นดูผิวเผินจะอาจจะคล้ายกันแต่ความแตกต่างกันที่ฝักและเมล็ด
อืม
โดยสามารถสังเกตได้ว่าหมามุ้ยอินเดียจะมีขนฝักสั้น
อ่า
นะขนสั้นนะอินเดีย
อ่า ครับผม
นะเมื่อสัมผัสแล้วไม่ค่อยคันเท่าไหร่
อืม
และเมื่อแกะฝักออกมาแล้วเมล็ดที่อยู่ภายในจะมีสองสีสลับกันดำบ้างขาวบ้าง
อืม
ในขณะที่ หมามุ้ยไทยนั้นขนฝักยาวนะของคนไทยยาวกว่าเนาะ
อืม ครับผม
และหากสัมผัสก็จะทำให้เกิดอาการคัน
อืม
คันเยอะและอาจเกิดอาการแพ้ได้
อืม ๆ
นะทั้งนี้ขนาดฝักและ ก็ยังเล็กกว่าหมามุ้ยอินเดีย
อืม
นะครับเขาเรียกฝักเล็กแต่ขนยาว
ลิ อาฝักเดียวกว่า
อืม
นะครับ ฝักเดียว
ส่วนสีของเมล็ดจะเป็นสีดำสนิทนะครับขนาดคละกันไป
อืม
นะครับของอินเดียจะมีดำกับขาวปนๆกัน แต่ถึงอย่างไรนั้น ไม่ใช่ว่าหมามุ้ยไทยจะไม่มีประโยชน์เหมือนหมามุ้ยจีนหมามุ้ยอินเดีย
อืมอืม
ซึ่งก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับเขามีการศึกษาวิจัยมาแล้วนะครับ หมามุ้ยสรรพคุณนะครับเขาบอกว่าเอาไปทำการวิจัยมีสาร เลโวโดปาหรือแอลโดปา ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทในสมองที่มีชื่อว่าโดปามีนอันมีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์และหากนำไปสกัดเป็นยาเม็ดก็จะสามารถช่วยรักษาโรคพาร์กินสันได้ด้วย
อืม
นะครับนอกจากนี้เมล็ดหมามุ้ยยังมีสรรพคุณอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงกำลังให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทำให้หลับสบายมากขึ้นหรือแม้แต่สรรพคุณอันลือเลื่องอย่างการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศในเพศชายช่วย การกระตุ้นสร้างน้ำอสุจิและ
อืม
ทำให้น้ำเชื้อนั้นมีคุณภาพ ที่ดียิ่งขึ้นเพิ่มการ เคลื่อนไหวของอสุจิลดภาวะการมีบุตรยากรวมทั้งการแก้ไขปัญหาอวัยวะเพศแข็งตัวช้าในเพศชาย
อืม
ในผู้หญิงก็ยังช่วยกระชับหน้าอกให้เต่งตึง
อืม
ขับให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและกระชับช่องคลอดอีกด้วย
อืม
ทั้งนี้การรับประทานเมล็ดหมามุ้ยได้ยังช่วยผ่อนคลายความเครียดช่วยในการเผาผลาญและเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้รักษาอาการช้ำในถอนพิษแก้พิษของแมงป่องได้ส่วนรากของหมามุ้ยมีประโยชน์เพียงนำไปต้มกับน้ำแล้วช่วยดื่มแก้อาการคันนะนะมันโดนคันแล้วว่าพิษกับพิษนั่นก็แก้คันด้วยและอาการคันล้างพิษในร่างกาย
แก้มาแก้ อาๆ อืม
นะครับ
ครับ
เขาบอกว่านะครับข้อควรระวังนะครับ แม้หมามุ้ยจะมีสรรพคุณทางยามากมายแต่คนบางกลุ่มการรับประทานหมามุ้ยอาจมีผลข้างเคียงได้เช่นหนึ่งคนแพ้พืชตระกูลถั่วไม่ควรทานเพราะหมามุ้ยเป็นพืชตระกูลถั่ว
อืม อืม อาตระกูลถั่ว ครับ
อืมนะครับเห็นไหมอย่างที่เราคุยเมื่อกี้ทางตอนก่อนตอนก่อนเข้า
อา อา อือ ๆ
ผู้ป่วยโรคหัวใจและระบบหลอดเลือดหัวใจไม่ควรทานนะครับเนื่องจากหมามุ้ยมีสารแอนโดปาซึ่งจะเป็นสารที่ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดควรหลีกเลี่ยงเนื่องจากจะทำให้เกิดความดันโลหิตลดลงทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะและเป็นลม
อืม อืม
นอกจากนี้ยังมียังเป็นสาเหตุทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ด้วย
อือ ๆ ๆ
หมามุ้ยยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ก็จริง แต่หากรับประทานในปริมาณที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลลดลงอย่างมากเกินไป
อืม อือ ๆ ๆ
ดังนั้นหากผู้ป่วยเบาหวานต้องการใช้หมามุ้ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดก็ควรที่จะให้ความสนใจกับระดับน้ำตาลในเลือดให้มากขึ้นและปรึกษาแพทย์ถึงปริมาณการใช้หมามุ้ยที่สามารถบริโภคได้โดยไม่กระทบต่อ
อืมอืม
ร่างกาย นะครับ ผู้ป่วยโรคตับเป็นอีกกลุ่มที่ไม่ควรบริโภคหมามุ้ยเพราะสารแอลโดปานั้นจะไปเพิ่มปริมาณสารเคมีที่มีผลทำลายตับและทำให้อาการของโรคตับเลวร้ายลงดังนั้นจึงควรห้ามใช้โดยเด็ดขาด
อืม อืม
นะครับโดยสารแอลโดปานี่ก็เรียกมีคุณอนันต์และมีโทษมหันต์เหมือนกันเนาะ
ครับผม
สารแอลโดปานอกจากจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคตับแล้วยังเป็นอันตรายผลร้ายต่อผู้ป่วยโรคมะเร็งผิวหนังอีกด้วยเพราะสารชนิดนี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเมลานินนะครับสารเม็ดสีทางผิวหนัง
อืมอืม อืม
มากขึ้นและทำให้อาการของโรคมะเร็งผิวหนังแย่ลงจึงไม่ควรใช้เด็ดขาดเด็ดขาดหากคุณเคยเป็นโรคมะเร็งหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับผิวหนัง มีรายงานพบว่าสารแอลโดปาสามารถทำให้เกิดการ เลือดออกได้ในระบบทางเดินอาหารในกลุ่มผู้ป่วยที่มีแผลกระเพาะอาหารหรือลำไส้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามยังไม่มีผลวิจัยออกมาชัดเจนและยังไม่มีรายงาน ผู้ป่วยที่เกิดจากอาการเลือดออกจากการรับประทานหมามุ้ย การบริโภคหมามุ้ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามกับผู้ที่มีปัญหาทางจิตเนื่องจากสารแอลโดปาจะทำให้อาการนะครับเขาเป็นสารกระตุ้นประสาทไงนะครับ
อืม ใช่ใช่
นะครับพอทำให้เกิดภาพเกิดมโนภาพ
ครับผม อืม ๆ ๆ ๆ
นะครับในแพทย์บางรายอาจมีการสั่งให้ใช้หมามุ้ยก่อนทำการผ่าตัดหรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่ไม่ควรใช้อย่างต่อเนื่องจนถึงตอนผ่ากับตัดเพราะอาจทำให้เกิดอาการช็อกเนื่องจากน้ำตาลในเลือดต่ำลงมากดังนั้นหากมีการใช้หมามุ้ยก่อนการผ่าตัดควรเลิกใช้อย่างน้อยก่อนถึงวันผ่าตัดเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
นะครับอันนี้
ครับผม
นะครับเห็นไหมคุณอนันต์นะครับแต่ในทางแพทย์แผนไทยนะครับเท่าที่ผมพอรู้มานะครับเขา
อืม
หลังจากที่เขาแกะฝักเอาเมล็ดเนี่ยเพราะตัวเมล็ดเนี่ยมันจะมีสารแอนโดฟา
อืม
นะครับที่เอามากินกันนี่แหละ
ใช่
นะครับเขาบอกต้อง คั่วให้ดำคั่วให้ไหม้คั่วให้ดำสนิท
อา คั่วคั่วให้ให้สุกก่อน
ให้สุก
อา
ห้ามกินดิบเด็ดขาด
เพื่ออา
นะครับห้ามกินดิบเด็ดขาด
ๆ ครับ
นะครับเขา
เป็นการฆ่าพิษในตัว
ใช่เป็น
ในตัวเม็ด
หลักการของแพทย์แผนไทยก็เขาเรียกว่าสตุนะครับอย่างที่มีข่าวนะครับเราก็รู้สึกว่าจะผมว่าใช้คำว่าโจมตีหลักสมุนไพรไทยมากเกินไปไหมแต่ผมว่า
อือ ๆ ๆ อืม อืม
ทุกอย่างมีคุณและมีโทษ
ครับผม
นะครับ
ครับ
บางอย่างอย่างที่ผมบอกไงบางคนแพ้อาหารทะเล
อือ ๆ ๆ
อืมก็
อืม
ถ้าไม่รู้อ่ะอันตราย
ทำให้เกิดโทษได้อ่าอ่าครับ
ทำให้เกิดโทษได้ นะอันนี้ก็อันนี้ดูดูรูปเขาบอกเกิดเป็นแผลผุพองมาและตัวน้องที่เสียชีวิตไปเราไม่นะมีมีปัญหาอะไรในเรื่องสุขภาพอันนี้เราก็ต้องไป
อืม อืมอืม
อ่าไปดูอีกมุมหนึ่งไม่ใช่มาเพราะหมามุ้ยอันตรายหมามุ้ยอันตราย
อืม
ไม่รู้เพราะอะไรจะเล่นกันขนาดนั้น
ครับผมครับ
อืมนะครับผมคือตัวเราเป็นแพทย์แผนไทยเราก็ เอ๊ะอะไรกันเออทำไม
อืม
ใส่กันขนาดนี้นะ
ครับผมครับ
นะครับแต่จริงๆอย่างที่บอกนะครับก็คือทุกอย่างมีคุณนะครับหมามุ้ยสรุปว่าหมามุ้ยดีทั้งไหนลดน้ำตาลในเลือด
อ่า
อืมเห็นเห็นอยู่แต่ว่านั้นดังนั้นอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งสมรรถเพศสมรรถภาพทางเพศ
บำบำรุงสมรรถภาพทางเพศ
ทำให้ภาวะมีบุตร
อ่า อ่า
นะครับมันเกิดขึ้นได้ง่าย
ครับ
ช่วยเขาเรียกอะไรช่วยทำให้เกิดการสร้างอสุจินะครับอืม
ครับ อืม ครับแล้วก็บำบำรุงประสาทพวกพาร์กินสัน
บำรุงประสาท ครับผม
อ่าแก้พาร์กินสันได้
ใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับอะไรที่มากเกินไปมีคุณก็ต้องมีสิ่งที่
ครับผมครับ ครับ
ผิดปกติไป
ครับผมครับ
นะครับก็เขาบอกถั่วก็ต้องเอามาคั่ว
อืม
อืม
ต้องคั่วให้สุกด้วยต้องคั่วให้สุก
อาจารย์รู้อ่ะ
อ่าก็ผมศึกษาดูเหมือนพอสมควรเหมือนกัน
อืม
นะฮะแล้วเมื่อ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 ไม่กี่วันนี้ก็ดูทีวี
ครับ
นะฮะทางโรงพยาบาลที่ปราจีนบุรี
อภัยภูเบศร
อาภัยภูเบศรมาออกมา
นะครับซึ่งเป็น ผู้รณรงค์เรื่องของแพทย์แผนไทยของประเทศไทย
อ่า ออกมาโต้ตอบออกมา วิจัยให้ดูว่า มีโทษเอ้ยมีคุณมากกว่ามีโทษ
ใช่
นะครับครับอ่า
แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่จะบริโภคก็ต้องรู้จักตัวเองด้วย
อ่าอ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมเขาบอกว่าเอาง่ายๆคนที่มีโรค โรคความดันโลหิตสูง
อืมอืมอืม
โรคตับ
อืมอืม
แล้วก็โรคโรคจิตเวชอ่าโรคจิตเวชไม่ควรกิน
อ่าใช่อ่า รับประทาน
ไม่ควรรับประทาน
ครับครับผมครับ
อ๋ออีกอันหนึ่ง
อืม
ผู้ป่วยนะถ้าถ้าอาหารชูกำลังที่เกี่ยวกับสาร
อ่า
สารกระตุ้นอันนี้อันนึงนะ
อ่า
เด็กสตรีมีครรภ์
อ่า
ไม่เคยได้ยินนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
คนมีครรภ์ผู้หญิงมีครรภ์
อ่า
ท้องก็ไม่ควรกิน
อ่า อ่าไม่ควรกิน
อืมนะครับ
ครับผม
อ่าเหมือนลิโพกระทิงแดงหรืออะไรต่างๆ
อ่าอ่าไม่ได้เลยพวกนี้สารพวกนี้ไม่ได้
เขาก็ เขาก็ไม่ให้สตรีมีครรภ์กินเพราะอะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่าคงจะมีผลข้างเคียงนี่แหละ
อ่า ครับผมครับ ครับผม อ่าครับผม
นะครับแต่หลักการแพทย์แผนไทย
อืม
ก็จะนะครับ ก็จะอย่างที่บอกนะอย่างที่บอก ให้ระวังนะครับอย่าบริโภคอะไรก็ต้องรู้จักตัวเองด้วย
อืม อืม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 
นะครับข่าวที่ออกมาผมก็อยากให้ในความเป็นแพทย์แผนไทยของผมนะครับก็อยากจะให้อีกแง่มุมหนึ่งนะครับรู้จักตัวเอง
ครับผม อืม อืม
นะครับรู้จักสารอาหาร
ครับผม
เหมือนหลักซุนวูบอกว่ารู้เขารู้เรา
อ่า
นะครับเอาละ นะครับยังมีเวลานะครับโถอาจารย์เจ็ดวันนี้ใครมีสุขภาพยังไงเดี๋ยวเราทำนายดูแล้วกัน
ครับผมครับ
นะครับ
ครับผม
อาจารย์อาจารย์วันอาทิตย์เลย
อ่าครับได้
นะ อ่าขอขออนุญาตทุกท่านเป็นตัวแทนผู้ที่เกิดในเจ็ดวันนะครับว่า เจ็ดวันนี้สุขภาพเป็นอย่างไรเราเป็นห่วงทุกท่านจริงๆนะครับอาจารย์เลยครับ
ครับ
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับ ระวังโรคลม โรคลมนะครับการเต้นหัวใจผิดปกตินะเดินไปโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศผิดปกติอย่างผมอย่างเนี้ยเริ่มมีเสมหะเริ่มมีคือฮะเขาเนี่ยอากาศเปลี่ยนเข้าสู่หน้าฝนนะระวังโรคลมเป็นหวัดเป็นอะไรก็ได้นะจริงๆนะครับ
อืม อืม
เอาละ นะครับโรคลมนะเอามาขอวันจันทร์นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ตั้งแต่วัน เสาร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนจนถึงวันศุกร์เนี่ยศุกร์ที่แปดกรกฎาคมเราจะนะครับควรจะระมัดระวังในเรื่องนะอะไรนะครับ <coughs> อันนี้นะครับได้เมจิเชียนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องอะไรที่เป็นโรคปัจจุบันทันด่วน
อืม
อืมนะครับคล้ายๆกันนะครับ
ครับผม
เอามาอาจารย์วันอังคาร <coughs> ครับผม ผู้ที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะครับ ได้ Queen of <coughs> Pentacle นะครับหรือนะครับราชินีเหรียญนะครับก็เกี่ยวกับธาตุน้ำระบบไตระบบนะฮะอวัยวะสืบพันธุ์ก็ให้ระวังให้ดีนะครับอุจจาระปัสสาวะระบบขับถ่ายทั้งหมดนะครับดูด้วยนะครับอามาจันทร์อังคารแล้วก็
อืม
อาทิตย์จันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็ขอเป็นตัวแทนผู้ที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะครับว่าคุณควรจะระมัดระวังในเรื่องใด
อืม
นะครับ <coughs> นะครับเรื่องในผู้ที่เกิดใน วันพุธในสัปดาห์นี้ได้แปดถ้วยนะครับ ให้ระวังนะครับเรื่องขาดน้ำอย่างรุนแรง
อืม
นะครับอาการบางคนนะครับหลายคนอย่างคุณสุภาพสตรีที่ผมรู้จักเขานะชอบกั้นฉี่
อืม
ชอบไม่ดื่มน้ำเป็นไปเจอเยอะ
อืม อืมครับ
เออนะครับก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีเกี่ยวกับระบบไตระบบอ่าเขาเรียกว่าระบบเบาได้นะครับ
อืม
อ่า ระบบขับถ่ายนะครับให้ระวังให้ดี <coughs> นี่เห็นไหมไม่สบายเลย
อืม
ผู้ที่เกิดวัน
พฤหัส
พฤหัสสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังโอ้ยไม่ต้องระมัดระวังเพื่อสัปดาห์นี้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสโรดนะครับดีครับแต่ว่าถ้าเดอะสตาร์ขึ้นมาบางทีเกี่ยวกับความสูงก็
ครับ อืม อืม อืม
บางทีตื่นเต้นเกินไปความดงความดันนะครับ
อืม
แต่ว่าโดยทั่วไปถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ นะครับนะครับได้ สองถ้วยนะครับเอ๊ะขึ้นมาเป็นถ้วยถ้วยแบบนี้นะครับอันนี้ให้เห็นชัดๆอ่าเป็นการแลกเปลี่ยนให้ระวังเรื่องของ
อืม
นะครับระบบสืบพันธุ์ นะครับระบบสืบพันธุ์นะครับโรคติดโรคทางสืบพันธุ์หรือว่าอาจจะบางทีก็อาจจะ
อืม
เขาเรียกอะไรกั้นปัสสาวะมากเกินไปก็เป็นไปได้หมดเหมือนฮะระบบเพราะมันเป็นช่วงเดียวกันระบบเดียวกันนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะสุดท้ายผู้ที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้
อ่าใช่ครับผม ครับผม ครับผมครับ
นะครับ The Moon โอ้โห ผู้ที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ระมัดระวังโรคติดเชื้อทั้งหลายแหล่
อืมอืม
นะครับ อาจจะเขาเรียกว่าภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอเช่นอาจจะปึ๊บปั๊บเป็นหวัดปึ๊บปั๊บไปโดนหรือว่าโดน
อืม
โดนอะไรเป็นบาดทะยักอะไรก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์วันนี้ทั้งหมดที่จับมาผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี่ภูมิคุ้มกันดีที่สุดเลย
อืมอืม อืมครับผมครับ
นะครับ อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมนี่เป็นความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นการเสี่ยงทายดูว่าในสัปดาห์นี้แต่ละคนนะครับควรป้องกันระมัดระวังตัวอย่างไร
อืม ครับผม
นะครับในช่วงหน้านะครับเราจะไปเที่ยวกันนะฮะแถวโคราช
ครับ อืม
นะครับในนิตยสารคุณเชื่อหรือไม่เกินหน่อยนะครับ
ครับผม ครับ สัญจรนะฮะสัญจร
สัญจร ในสัปดาห์นี้เราจะไปกันหลายแห่งเลย
ครับผม
นะอาจารย์
ครับ
นะ
ก็จะมีเอ่อจะขึ้นอีสานซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะนะครับไปพบ
ครับ อีสานบ้านเฮาเป็นพี่น้องนะครับ
เอ่ ออาจารย์อ้น ขอนแก่น
ครับ
นะครับแล้วก็จะลงมา อาจารย์ชิน
ครับ
วัดเอ่อเอ่อ
โคราช
โคราช
ครับ
ตำบลหนองหญ้าขาว
ครับ
ศิวาลัยองค์เอ่อ องค์ที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ
ครับผมแถววัดหนองหญ้าขาวนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับกำหนดการของวันศุกร์เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับในในในหน้าเล่มเพราะว่า
ครับผม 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 กำหนดการวันเสาร์วันเสาร์ เริ่มเริ่มงานวันเสาร์
อะไรครับ เรื่องงานวันเสาร์นี่ไงเราเราถ่ายถ่ายวันเสาร์แต่ถ้าใครไปวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับจะพบกันนะครับแปดโมงเช้าเลยนะครับหกโมงเช้าหรือแปดโมงเช้า
อ่าครับผมครับ อ่าครับผม อืม
นะครับแปดโมงเช้าสินะครับ
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้าครับผม
พิธี มหาเทวาภิเษกองค์พ่อพระศิวะเจ้า
ครับ
นะครับมหาเทพใหญ่ที่สุดรับชม การรำถวายนะฮะรำถวายเทพจาก กรมนาฏศิลป์
ครับผมครับ
นะครับและร่วมนะครับเสริมดวงชะตาโชคนะฮะโชคดีร่ำรวยเปิดโลกเปิดชะตาชีวิตนะครับกับอาจารย์ชิน
ครับ อืมครับผม
นะครับหลังจากนั้นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ ร่วมขบวนนะครับ ทำผ้าป่าสามัคคีไปยังวัดหนองหญ้าขาวนะครับโดยมีลูกศิษย์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับเราก็ยังอยู่กันในวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมอยากเจอเราเป็นๆสองคนนะครับ
ครับผม
ตามมา
ครับ
เนาะ
ได้เลยครับครับผมครับ
นะครับ ตามมาแจกลายเซ็นหรืออาจารย์จะแจกอะไร
อ่า
นะครับเอาละนะครับเขาบอกว่าใหญ่แค่ไหน
อืม
นะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวในเบรกหน้าเราจะตามไปดู
ครับผม
อาจารย์ชินแล้วก็ให้อาจารย์เล่าในฐานะว่าคุ้นเคยกับอาจารย์ชินคร่าวๆอาจารย์ชินเป็นใครอย่างไรเพราะผมแอบเก็บมาของอาจารย์เขาไม่ค่อยอยู่นะมีแต่คนต่างประเทศคนไทยจะเข้าถึงหรือไม่
ครับ ครับผม อืม ครับผม
เออ
ครับ
นะครับคนไทยเขาต้อนรับลูกศิษย์หรือไม่อย่าตอบเดี๋ยวเราไปตอบในช่วงหน้านะครับตอนนี้นะครับก็พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเออท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับอยากจะ
ครับผม
<coughs> อยากจะฝากข้อความมาประชาสัมพันธ์มานะครับในรายการก็ สี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับครั้งละสี่บาทหรือโทรมาเบอร์ตรงผมอาจารย์ธาดาสมศิริวัลศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า เก้า ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า เก้า สำหรับนิตยสารคุณเชื่อหรือไม่
ครับ
หาซื้อไม่เจอหรืออยากจะฝากประชาสัมพันธ์อยากจะแนะนำครูบาอาจารย์ ติดต่ออาจารย์อิทธิศักดิ์เพิ่มฮิรันนะครับที่ไหนเบอร์
ครับผม ศูนย์แปดเก้า หนึ่งห้าหก หกหกสี่หก
ครับผมอีกครั้งนะครับ
ครับผม ศูนย์แปดเก้า หนึ่งห้าหก หกหกสี่หก ครับ
ครับผมแล้วอีกสักครู่กลับมาพบกับเรื่องราวของอาจารย์ชินเต็มๆเลยนะครับสักครู่นะครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับ